สวัสดียามสายๆเย็นๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ข้อยสิบอกว่า ข้อยสิบอกว่าข้อยได้ต้นโปยเซียนมาพี่น้องเบิ่ง โปยเซียนเอ่อ มันก็เป็นไม้มงคลเนาะพี่น้องเนาะบัดเดี๋ยวข้อยสิมาเปลี่ยนกระถางนะจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้สิบห้าโคนค่ะพี่น้อง สิบห้าโคนก็เป็นจักบาท สิบโคนก็หกสิบ สิบโคนก็ห้าสิบ เจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ ร้อยกว่าบาทประมาณนั่นแหละแต่ว่าบัดนี้ข่อยสิเอาอัน ข่อยสิเอาต้นอันนี้ออกพี่น้องอันนี้มันก็เป็นไม้มงคลคือกันเนาะแต่ว่าข่อยบ่เอาพี่น้องข่อยสิเอาออก ข่อยสิเอาออกมันมันก็งามอยู่แต่ว่า แต่ว่าเอาออกดีกว่าเนาะพี่น้อง มามาเอาออกเข้าบัดนี้ เอาออกไม่เอาดีกว่า มันก็สวยแหละแต่ แต่ข่อยบ่รดน้ำมัน <laughs> เฮาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ เปลี่ยนธรรมชาติออกไป ข่อยบ่อยู่บ้านอาทิตย์ข่อยบ่อยู่บ้านอันเดือนหนึ่งแหม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากลับมามันรดน้ำมันก็ฟื้นแหละแต่ว่าอั่น ผู้ใดสิเอาซื้อต้นไม้มาฝากข่อยเด้อพี่น้องอย่าซื้ออั่นต้นไม้ที่ข่อยต้องรดน้ำทุกมื้อนะ <laughs> ข่อยลืม ข่อยลืมรดน้ำ แต่ว่ามันก็เป็นไม้มงคลแหละพี่น้องแต่บ่เอาดีกว่าเอาออก เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเนาะ นี่เห็นไหม เอาดินที่ แห้งๆออกนะคะ เราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะจ๊ะ เห็นบอกวิวสวยนะข้างล่างนะวิวสวย แต่เกิดอันรู้สึกว่าแดดแดดดีๆนะผู้เฒ่าเนี่ยนั่งเต็มอยู่ได้ข้างล่างนี่พี่น้อง ตึกข่อยมีแต่ตึกผู้เฒ่าก็ยังวะ มึงตึกหลังหัวบักใหญ่ เอาออกซะนี่หัวบักใหญ่ บ่ต้องเสียดายพี่น้องต้นนั้นนี่มันถึกๆมันแก่นอุ้ยไม่ก็หัก ต้นอันนี้มันแค่บ่กี่บาทเองนี่เว้าถึงนะ เอาหัวมันออกกันเด้อมันแข็ง โอ้โหพี่น้องหัวมันเป็นสีเลยเนี่ย ก่อนอื่นต้องเอาดินแห้งๆออกก่อนนะ ดินมันบ่มีอันสารอาหารหรอก เพราะว่าดินในนั้นก็มีจังซี่นะ มึงติละพี่น้องหัวบักใหญ่เห็นบ่ คือจังหัวมันนี่ มันก็เป็นคือจังอันอิหยังล่ะ เป็นเครือเนาะเป็นหากไหมเป็นเครือ แต่ว่าปลูกมันก็ดีนะมันก็อัน แต่เอาออกเถอะ เบิ่งแต่ละหากมันอื้อหือ สุดยอดพระเจ้าจอร์จ แสดงว่าหากหากมันแบบสุดยอดเลยพี่น้อง อือหือ ออกจั่งใดล่ะบัดนี้ มันข่อยสิออกเบิดติ นั่นข่อยสิคว่ำซะละบ่ คว่ำเอาออกโลดเนาะ อือ เพราะว่าหากมันหลาย หากมันใหญ่ไง โอ้โห พี่น้อง หาก หากลึกมาก รากลึกมาก บ่ออกอะ <laughs> พุ่นน่ะ มันก็อยู่นำข่อยตั้งหลายปีแล้วเนาะ รากเพิ่นลึกมากเลยอ่ะ อือหือ พี่น้องแมว เบิ่งติล่ะ หัวบักใหญ่ อือหือ หัวเพิ่นแบบฝังแน่นเลยอ่ะ แดดมาแล้วพี่น้อง แดดกำลังงามเลย แดดกำลังสวยเลย อือหือ หัวแบบ <laughs> ป๊าดหัวพี่น้อง ป๊าดหัวแม่ จั่งใดล่ะบัดนี้ ตอนเลี้ยงก็งามอยู่ <laughs> ตอนสิเอาออกเอาออกบ่ได้ สิเปลี่ยนกระถางซะบ่วะ หือ เอากระถางนี้โยนถิ่มโลดติ <laughs> ออกบ่ได้พี่น้อง อุ๊ยตาย ว่าซั่นก็บ่เอาซั่น ว่าซั่นก็บ่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอากระถางใหม่แป๊บนึง ข่อยมีกระถางเยอะแยะเลยพี่น้อง โอ้ เซเลย เซเลย เซ็งเลย เซ็งเลย กระถางนี่เพิ่นวางได โอเคได้อยู่ กระถางนี่เนาะนี่ นี่ เออได้อยู่ เปลี่ยนกระถางใหม่นะจ๊ะเห็นว่าเนี่ย เพิ่นมีหนามเด้ต้องระวังเด้ เอาลงสิเนาะ สิบอกว่ามันมีอันอัน มันมีดินเก่าแม่ขอดินเก่าเขาก่อนนี่เบิ่ง อันสิบอกว่าเขาปลูกอยู่หน้าบ้านแม่งามงาม เนี่ยขอดินเก่าเขาเนี่ย ขอดินที่ค่อยโยนทิ้งนี่นะ โอ้ฮะ เห็นไหมจังสิก็ได้แล้ว บ่ได้อันปีนี้บ่ได้ปลูกต้นไม้บ่ได้ปลูกผักมันก็เลยบ่ได้ซื้อดินพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาเถาะ นี่เห็นไหม เอาลงกระถาง มันก็สิแตกกอได้บัดนี้ ดินมันแห้งเพราะว่าข้อยข้อยบ่มาข้อยบ่ได้รดน้ำ นี่โปรยเซียนอย่างสวยเลยค่ะเห็นไหม เห็นบ่ อย่างสวยงามเลยบัดนี้ บัดนี้ข้อยสิมีอันลูกอันนี้เนาะพี่น้อง เคิ้นอิหยังล่ะ เนี่ย เนี่ยใส่ไว้ ใส่ให้มันไอ้นี่ซื่อดอก ใส่เป็นเป็นปุ๋ยซื่อๆดีกว่าจะถิ่มแหม พี่อ้อยพาเลี้ยงดอกว่านี่ นี่ นี่เดี๋ยวมันก็สิใหญ่สูงได้บัดนี้ ปัดโธ่พี่น้องสวยงามเลยบัดนี้ เห็นบ่ลงกระถางแล้วเดี๋ยวมันก็สิแตกกอได้บัดนี้ สวยแล้วเห็นไหม ดอกโป๊ยเซียนของค่อย เป็นไงโปรยเซียนสวยไหมปลูกในกระถางจังสี่เนาะนี่ นี่ไปโอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อบ๊ายบาย